พระองค์เพคะ เจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าเพคะ
โอ้โหพี่เจ็บทั้งตัว
จริงเหรอเพคะ
ชื่ออะไรนะ
หม่อมฉันชื่อว่าดวงพรเพคะ
คล้องกับพี่เลย
ชื่ออะไรเพคะ
อนุราช
เดี๋ยว คล้องตรงไหนนะเพคะ
ก็เอาให้มันคล้องสิ
เดี๋ยวหม่อมฉันเนี่ยจะพาพระองค์ ไปทำแผลดีไหมเพคะ
มีแฟนยัง
ยังไม่มีเพคะ
ยังไม่มีเหรอ
เพคะ
จีบได้ไหม
พูดแบบนี้กับผู้หญิงทุกคนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่พี่พูดทุกคนน่ะ
อ้าว
แต่พี่จะพูดกับเธอเป็นคนสุดท้าย แต่เสียงพี่ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวหม่อมฉันจะพานำเที่ยวนะเพคะ
พานำด้วยนะแต่ถ้ามาโซนพิจิตรนี่เดี๋ยวพี่นำเองบ้านพี่
อ๋อ
จริงใจไม่ไก่กาเออ เอยพูดมาจากใจ พี่รักจึงบอกไม่มีหวานนอกคมใน
จริงนะ
ไม่เคยรักเล่น มันเช่นใครๆน้องจงรับไว้อย่าได้ตัดรอน
จริงใจไม่ไก่กา เอ้ยพี่อย่างแง่งอ สู่สิ่งจริงใจ ไม่เค
ประคองหน่อย
ยรักใคร มาก่อนด้วยความภักดี
ชื่นใจ
ไม่มีรักซ้อน ไม่มีคำตอน นอนจริงๆ
เจ้าอย่ากลัวว่าพี่จะมัวหรือเมา เราอย่าไม่เอา
จริงนะ
ไม่เอาจริงจริง
ส่วนตัวน้องรับรองว่าพูดจริงด้วยเกียรติของหญิงทุกสิ่งสดใส
จริงใจไม่ไก่กาเออเอยน้องอย่าผลักไส
เป็นไงล่ะ
ถ้า รักจริงจังสองเราร่วมทางกันได้
อย่าไปเพื่อเมื่อและอย่ามาเพื่อภัย แม้ พี่จริงใจ
หอม
เราไม่ ไก่กา
ไปจ้ะ
ไอ้หนูเจริญของขวัญ
นำทาง เดี๋ยวพี่ตามไป
ติดตามรับชม
ขอบคุณครับ ครับ
การแสดงกันต่อไป